นะ ก็เรามี F เท่ากับ k ส่วน x กำลังสองเท่ากับ ma หรือเท่ากับ m dv by dt ถูกไหมทำไงต่อ เราต้องเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ x ถูกไหมเราถึงจะ integrate ได้ ตอนนี้เรามีเพราะว่าแรงเนี่ยเป็นฟังก์ชันกับตำแหน่ง ถ้าเราใช้ integrate dt หาอะไรได้ไหม ไม่ได้เนาะมันไม่ได้ขึ้นกันโดยตรง นั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันกับตำแหน่งทำยังไง โดยปกติแล้วเนี่ย ความเร็วเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันกับเวลา แต่จริงๆแล้วอะความเร็วก็เป็นทั้งฟังก์ชันกับตำแหน่งและเวลา ถูกไหม คุณสามารถใช้สิ่งที่เรียกว่า chain rule หรือกฎลูกโซ่ ก็คือคุณก็จะได้ m dv by dx คูณด้วย dx by dt รู้จักไหมกฎลูกโซ่นะฮะสิ่งที่ผมจะอธิบายคือหลักการจำเฉยๆนะ ไม่ใช่แนวคิดที่ถูกต้อง ถ้าคุณจะจำไม่เข้าใจกฎลูกโซ่ คุณจำคุณก็มองมันเหมือนกับการหาเลขธรรมดา คุณมองว่าฝั่งซ้ายคุณมีตัวแปร dv เป็นตัวแปรหนึ่งตัว หารด้วย dt ถูกไหมคุณก็เอา dv หารด้วย dt ไปคูณด้วย 1 1 ของคุณก็คือ dx หาร dx เนี่ยนี่คือวิธีการจำกฎลูกโซ่ มันก็คือแบบเนี้ยเพียงแต่ว่าคุณจะทำแบบนี้ได้ต่อเมื่อ v คุณต้องเป็นฟังก์ชันกับตัวแปร dx ด้วยเข้าใจไหมมันเป็นทั้งฟังก์ชันกับตำแหน่งและเวลา ไม่ใช่ว่าคุณเอาอะไรก็ไปคูณได้หมดเลยนะ ไม่ใช่นะ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกไปที่ผมบอกเนี่ยคุณจำเหมือนกับการคูณหาเลข แต่มันไม่ใช่คำอธิบายที่ถูกต้องนะ โดยนิยามมันไม่ใช่แบบนี้ แต่ว่าคุณสามารถทำความเข้าใจเหมือนกับคุณหาเลขอะนะ คุณก็เอาหนึ่งไปคูณทั้งบนและล่าง คุณก็เอาตัวแปรตัวเดียวกันไปคูณทั้งบนและล่างนะคุณก็ได้เป็น dv by dx คูณกับ dx by dt แล้ว dx by dt คืออะไรครับ dx by dt ก็คือ ที่ไม่พอแล้ว เอาใหม่ ก็ย้ายลงมา เรามีอะไรครับ เรามีฝั่งซ้ายคือ k ส่วน x กำลังสองเท่ากับ m dv by dx dx by dt ก็คือ v นั่นเอง ถูกไหม dx by dt ก็คือ v ดังนั้น จากตรงนี้คุณก็ย้าย dv ไปฝั่งนี้ คุณก็จะได้ k ส่วน x กำลังสอง dx เท่ากับ mv dv integrate ทั้งสองข้าง ฝั่งซ้าย integrate จาก v 0ถึง v ฝั่งขวา integrate จาก x 0ถึง x นะ จริงเอา m ไปรวมกันด้วยก็ได้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ เมื่อย้ายไว้อย่างนี้ละ นะ ฝั่งซ้ายคุณก็จะเป็น ผมย้ายดีกว่าผมว่า เอา m ย้ายมันนี่เนาะ มันก็จะกลายเป็น k ส่วน m เพราะว่า k กับ m ไม่ขึ้นกับการ integrate ไม่เปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งเนาะไม่เปลี่ยนแปลงตามความเร็ว นั้นคุณเอา m มาหารคุณได้ k ส่วน m integrate ฝั่งซ้ายก็คือ 1 ส่วน x กำลัง2 dx integrate จาก x 0ถึง x integrate ฝั่งขวาก็คือ v dv จาก v 0ถึง v integrate ฝั่งซ้ายได้อะไรครับ integrate 1ส่วน x กำลัง2 dx ก็คืออะไรครับ ก็คือ integrate x กำลังลบ2 dx ถูกไหม integrate x กำลังลบ2ได้อะไร ก็ได้ x กำลังลบ1ส่วนด้วยลบ1หรือ ลบ1ส่วน x ถูกไหม ดังนั้นทางด้านขวาคุณได้ k ส่วน m คูณด้วยลบ1ส่วน x ใส่ลิมิต x กับ x 0ตัวนี้ทางด้านซ้ายทางด้านขวาคุณได้ integrate v dv ก็คือ v กำลัง2ส่วน2ใส่ลิมิตคือ v 0กับ v นะ ด้านนี้คุณได้อะไรครับ คุณก็ได้1ส่วน2 v กำลัง2ลบ v 0กำลัง2ส่วนทางด้านนี้คุณได้อะไร คุณก็ได้ k ส่วน m นะ มีลบก็กลายเป็น อะไรครับ ก็กลายเป็น 1 ส่วน x 0ลบ 1 ส่วน x นะ สลับกันแทน เพราะว่ามันเป็นลบ ถ้ามันเป็น 1 ส่วน x มันจะได้ 1 ส่วน x ลบ 1 ส่วน x 0แต่นี่มันเป็นลบ 1 ส่วน x มันก็เลยได้ 1 ส่วน x 0ลบ 1 ส่วน x แทน โอเคไหม แทนเป็นใช่ไหมลิมิต นั้น คุณก็จะได้อะไรเอ่ย v กำลังสอง ลบ v 0กำลังสองเท่ากับ 2k ส่วน m 1 ส่วน x 0ลบ 1 ส่วน x จบยังยังไม่เสร็จ ย้าย ถ้า v 0เท่ากับ0ถ้าเกิดเราแทนให้ v 0นะเป็น0คุณก็ จะเหลือสมการนี้ ดังนั้นคุณก็จะได้ v ก็จะมีค่าเท่ากับ square root 2k ส่วน m นะ1ลบ x 0ลบ1ส่วน x เนาะ พอมันเป็น โจทย์พิสูจน์มันก็ เป็นสมการคณิตศาสตร์หมดเลยนะย้ายสมการ integrate ทำไปทำมาอย่างเดียว โอเคไหม